สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ครูเก๋นะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการพับโบกระดาษน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้จะมีกระดาษปก เอ สี่ และกรรไกร ให้เพื่อนๆตัดกระดาษให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส พับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ก่อน แล้วใช้กรรไกรตัดส่วนที่เกินออกแบบนี้นะคะ เปิดกลางออกเราก็จะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัส เสร็จแล้วให้เราพับครึ่งกระดาษ ด้านนี้ กางออกแล้วหมุนเพื่อมาพับอีกด้านหนึ่ง แบบนี้กางออก แล้วกลับด้านมาพับมุมเข้าหากันให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้กางออกหมุนแล้วทำอีกด้านหนึ่ง รีดให้เรียบ กางออกค่ะ แล้วใช้มือนะคะ ดันตรงกลางให้ขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราจะดันกระดาษ ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ เข้าไปเพื่อจะพับกระดาษให้เป็นสี่เหลี่ยมลักษณะแบบนี้แบบนี้นะคะ พับเข้ามาแบบนี้ ให้เป็นแบบนี้ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราจะมาพับตรงมุมด้านบนลงมา ให้เป็นสามเหลี่ยม ประมาณนี้ ประมาณนี้ เสร็จแล้วรีดให้เรียบ แล้วคืนค่ะ คืนกระดาษกลับไปเหมือนเดิม แล้วมากางกระดาษออกจากนั้นเราจะใช้นิ้วมือดันตรงนี้ลงไป แล้วรีดตรงนี้ให้เป็นสัน รีดขอบที่เราพับไว้นะคะ ให้เป็นสัน เหมือนกันทั้งสี่ด้าน ดันตรงนี้ลงไป ดันตรงนี้ลงไปนะคะ ดันตรงกลางนี้ลงไปพยายามจัดให้สวยๆนะคะ เพราะตรงนี้มันจะเป็นตัวที่จะอยู่ด้านหน้า ดันเข้าไปแล้วให้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ จัดให้เท่าๆกันแล้วก็พับเข้าไป ถ้ามันยังไม่ได้เราก็ใช้นิ้วมือช่วยนะคะ ดันเข้าไปให้มันได้ จัดกระดาษให้สวยงาม แล้วรีดให้เรียบ แบบนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราจะมาพับกระดาษตรงนี้นะคะ เข้ามาหาเส้นตรงกลาง โดยใช้มุมนี้นะคะ พับเข้ามาหาเส้นตรงกลางตรงนี้ กดแล้วก็เอามือลูบรีดให้เรียบ ทำเหมือนกันทั้งสองด้าน พับมุมเข้ามา รีดให้เรียบค่ะ จากนั้นกลับด้าน ทำเหมือนเดิมนะคะ พับตรงนี้เข้ามาหาตรงกลาง รีดให้เรียบ พับตรงนี้เข้ามาหาตรงกลาง รีดให้เรียบ เสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะคะ ใช้มือรีดให้เรียบอีกรอบหนึ่ง แล้วเราจะมากาง กางออก กางออกประมาณนี้ กางออกไม่ต้องกางเยอะนะ เดี๋ยวเวลาให้พับกลับคืนเดี๋ยวจะจำไม่ได้ เราจะใช้กรรไกรนะคะ ตัดตรงสัน ตรงสันทั้งสี่ด้าน ออกให้ออกนะคะ ตัดตรงสันตรงนี้ใช้กรรไกรตัดสันตรงนี้ออก ใช้มือประคองไว้นะคะ ให้ถึงรอยพับ ให้ถึงรอยพับตรงนี้นะคะ เสร็จเราก็ค่อยๆหมุนมือมา มา ตัวที่สอง ตัดเลย แล้วก็มาตัวที่สาม กางออกนิดนึง แล้วก็ใช้กรรไกรตัดออก ตามรอยนะคะ จะมีรอยพับอยู่ แล้วก็ตัวที่สี่ กางออกนิดนึงนะคะ ตัด เสร็จแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้ ให้เราพับ ตรงนี้เข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ให้เราดันกระดาษใช้มือบังคับกระดาษแล้วดันตรงนี้เข้าไปพับเข้าไปเหมือนเดิม ตรงนี้ก็พับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ เราให้ตรงนี้ด้านนี้มาชนกัน ตัวนี้จะพับเข้ามาเหมือนเดิม เหมือนตอนแรกที่เรา อันนี้จะขั้นตอนนี้จะยุ่งยากนิดนึงนะคะ อ่า อันนี้ให้ตัวนี้เป็นแบบนี้ พยายามบังคับนะคะ ใช้มือบังคับให้เป็นลักษณะแบบนี้ให้ได้นะคะ ตัวนี้ตัดเสร็จแล้วเราก็จะ ตรงนี้จะยับยับนิดนึงจะไม่ค่อยสวย ตรงนั้นเราต้องจัดนะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นด้านหน้า ตัวที่อยู่ด้านในจะเป็นด้านหน้าประมาณนี้นะคะ เราต้องมาจัดเขาให้สวยงาม รีดให้เรียบค่ะ อ่ะ แล้วก็รีด รีด เมื่อตะกี้นะคะก็คือพยายามบังคับให้กระดาษตรงนี้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พับตัดเสร็จแล้วให้พับกลับเข้าทรงให้เหมือนเดิมนะคะ แล้ว หมุนนิดนึง พับด้านนี้ขึ้นไปก็จะเจอกับกระดาษที่มีลักษณะแบบนี้ เราจะมาพับมุมตรงนี้เข้าหาเส้นตรงกลางนะคะ แบบนี้ ใช้มือรีดให้เรียบ ด้านนี้ก็ทำเหมือนกัน พับมุมเข้าไปหาเส้นตรงกลาง ให้ขอบกระดาษมันอยู่ในเส้นตรงกลางนะคะ อยู่เท่ากันกับเส้นตรงกลาง เสร็จแล้วพับตัวนี้ลงมา แล้วก็พับตัวนี้ลงมา ก็จะเจอกระดาษที่มีลักษณะแบบนี้ พับเข้าหาตรงกลางเหมือนกัน ให้ขอบตรงนี้อยู่ตรงกลาง จัด ใช้มือจัดให้สวยงาม ด้านนี้ก็พับเข้ามาหาตรงกลาง พับมุมเข้ามาเลย อย่าลืมจัดให้สวยงามนะคะ รีดให้เรียบแล้วก็ จะได้แบบนี้ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราจะมาจัดกระดาษสองแผ่นที่เหลือนี้นะคะ ให้อยู่ในระยะ ขอบที่เท่ากัน แล้วก็ จะใช้กรรไกรตัดแบ่งครึ่ง ตรงกลางออก ตัดทั้งสองแผ่นพร้อมกันเลย มาจนถึงขอบตรงนี้นะคะ เสร็จแล้ว เราจะพับ ขอบด้านนี้นะคะ ขอบตรงนี้ให้ขนานกับเส้นตรงกลาง แบบนี้ พับรวบกันเลยนะคะ พับรวบเข้ามาทั้งสองแผ่นเลย ทำเหมือนกันทั้งสองด้าน ด้านนี้ก็เหมือนกัน พับขอบเข้ามาให้ขนานกับเส้นตรงกลาง แบบนี้นะ จะได้แบบนี้เสร็จแล้ว ให้เราพับเส้นด้านใน เฉียงเฉียงเอียงเอียงออกมานิดนึง โดยที่ให้ทับแผ่น ด้านที่เราพับไว้ครั้งแรกนะคะ ไว้ด้านใน รีดให้เรียบ ทำเหมือนกันทั้งสองทาง ให้ เฉียงเฉียงออกมาแล้วรีดให้เรียบ อันนี้จะเป็นด้านหลัง ด้านหลังนะคะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับมาด้านหน้า จะเป็นลักษณะแบบนี้ ให้ใช้นิ้วมือ ประคอง พับเข้ามา ประคองตัวนี้พับเข้ามา แล้วสอดเข้าไปตรงกลาง จัดทรงให้สวยงาม ด้านนี้ก็เหมือนกัน ใช้มือนะคะ ใช้นิ้วประคอง แล้วก็ สอดเข้ามาหาตรงกลาง ก็จะ ได้โบ ที่สวยงาม ถ้ายังสวยไม่พอเราจะมาตกแต่งตรงนี้ให้เป็นตัดเข้าไปนะคะ ให้เป็นแหลมๆเข้าไป โดยใช้กรรไกร เริ่มจากขอบด้านนอกก่อน ก็กะระยะนะคะ อยากให้เอียงให้เฉียงแค่ไหนเราก็ กะเอาได้ อันนี้ได้แล้วขาหนึ่งต่อไป อันนี้ก็ทำเหมือนกัน ตัด แล้วก็มาตัดด้านใน เสร็จแล้วค่ะ โบกระดาษน่ารักน่ารักแบบนี้ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ลองไปทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ